ประเด็นมันมีประเด็นว่าคือพี่ปูเนี่ยคือ ถึงแม้ว่าพี่ปูเนี่ยจะบอกกับทุกท่านอยู่ตรงนี้ว่าท่านไม่ใช่คนสำคัญแต่ท่านสำคัญที่สุดในกระบวนการ มาตั้งแต่ต้น ต้องปรบมือให้กับท่านนี้อีกครั้ง ใช่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีพี่ปูนะครับว่าที่ร้อยตรีนิวัฒน์อิสรางกูลณอยุธยาผมยังคงเรียกเช่นเดิม ผมไม่ได้สนใจนามสกุลที่ใครเขาว่ายังไงพี่ปูก็คือพี่ปูนิวัฒน์อิสรางกูลณอยุธยาของผมเช่นเดิมตั้งแต่วันแรกมาจนวันนี้เหมือนเดิม ท่านไม่เคยหวังผลประโยชน์ใดๆ พวกที่เข้ามาที่กลั่นแกล้งย่ำยีเนี่ยนะครับผมกำลังจะบอกงี้นะคือผมอาจจะใช้คำหนักนิดนึงแต่ผมก็จะบอกพวกคุณไว้นะ พี่ปูอาจจะไม่ได้เอาเรื่องแต่ผมดำเนินคดีตามกฎหมายทุกคน นะครับผมดำเนินคดีตามกฎหมายทุกท่านทุกคนไม่ละเว้นแม้แต่คนเดียวเพราะ ผมกับพี่ปูเราได้เข้าไปสำนักพระราชวังในหลายครั้ง แล้วเราถูกการันตีว่าเราจะไม่โดนกลั่นแกล้งอีกแล้ว นะครับเราได้รับการการันตีจากผู้ใหญ่ในสำนักพระราชวังว่าจะไม่เกิดเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้น แต่ก็เกิดขึ้นจนได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ใหญ่รับปากแล้วว่าจะต้องจบเรื่องนี้ช้างจะต้องถูกถวายโดยความเรียบร้อยแต่ที่ไหนได้เกิดขึ้นมาตลอดจนเหตุการณ์ที่ทุกคนได้เห็นมาตลอดฉะนั้นณวันนี้ผมคณะแล้วก็คนไทยจะออกมาต่อสู้จริงจังแล้วแล้วการต่อสู้ครั้งนี้คือต้องจบ คำว่าจบคือจบในทางที่ดีเราประสงค์จะถวายช้างให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็ประสงค์เช่นนั้น พี่ปูนิวัฒน์อิสรางกูลณอยุธยาทราบดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ นะครับต้องขอบคุณพี่ปูนิวัฒน์ที่คอยเตือนคอยกระตุกตลอดเออน้องคนนี้ต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เกิดขึ้นจริงทั้งหมดเพราะพี่เขาอยู่วงในเรื่องขบวนการการขัดขวางถวายช้างเชือกนี้รู้จักลุงแก้วรู้จักทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดเลยรู้จักคนในปางช้างอยุธยารู้จักผู้จัดการปางช้างอยุธยา เกี่ยวข้องมากมายนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นณเวลานี้ที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นทำไมพระพลายชัยต้องได้มาอยู่ตรงนี้ของจริงก็ของจริงมันยังค่ำ ฟ้าถล่มฟ้าจะถล่มฝนจะตกจะทลายยังไงก็แล้วแต่พระพลายชัยก็คือพระพลายชัยวันยังค่ำเราคนไทยปลื้มปิติอยู่แล้วในเรื่องนี้ใครก็แล้วแต่ผู้ใดที่ขัดขวางนั่นคุณก็คือกบฏของแผ่นดินคุณประสงค์ร้ายต่อพระเจ้าแผ่นดินคุณประสงค์ร้ายต่อประชาชนถูกไหมครับคุณประสงค์ร้ายต่อช้าง เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากเตือนทุกคนทุกท่านที่กระทำอยู่ในทุกรูปแบบเราไม่เคยกลัวเลยเพราะเราอยู่ของจริงเราอยู่ความถูกต้อง นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพระองค์ท่านมองพวกเราอยู่ในทุกๆวัน ผมเชื่อเช่นนั้น การที่พระพลายชัยไปเหยียบถึงวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และการที่พระพลายชัยไปเหยียบเนินดินที่วางพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหรือว่าสนามม้านางเลิ้งก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอยู่แล้ว พระพลายชัยมีเรื่องราวมีประวัติมีความเป็นมา มีรูทไลน์การเดินทางมา มีผู้ใหญ่ที่ประสงค์ดีตั้งใจดีในการนำช้างถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ก็มีขบวนการอันสกปรก ทางราชการผลักดันกีดกันท่านมา และจนถึงปัจจุบันก็อย่างที่เราเห็นกัน มีการออกหนังสือเตรียมการน้อมเกล้ามาตลอดเวลาแต่ไม่ดำเนินการใดๆให้ไปเป็นเป็นไปตามกฎหมาย นี่คือสิ่งที่ผมมองว่าทุกคนน่ะจะต้องดำเนินการให้มันแล้วเสร็จ ให้มันเรียบร้อย ส่วนกรณีของพี่ปูนิวัฒน์อิสรางกูล ณ อยุธยานี่คือการกลั่นแกล้งอย่างแท้จริง นี่คือการกลั่นแกล้ง คำถามคือคนหนึ่งจะเปลี่ยนมาใช้นามสกุลอิสรางกูล ณ อยุธยาตามกฎหมายถูกต้องได้เขาต้องตรวจทานถูกไหมครับเขาต้องตรวจสาแหรกเขาต้องตรวจต้นขั้วมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันไม่ใช่นามสกุล A ไปใช้นามสกุล B แบบประชาชนทั่วไปที่ให้กันได้นี่คือนามสกุลราชนิกูล ผมไม่ใช่ราชนิกูลแต่ผมก็พอรู้กฎหมายว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงท่านแล้วก็มาออกสื่อออกเอกสารให้พวกเลวทั้งหลายไปเผยแพร่โจมตีใครก็แล้วแต่ที่ไปเผยแพร่โจมตีเอกสารของพี่ปูนิวัฒน์พี่ปูเราจับได้ตรวจได้ตรงไหนจะดำเนินคดีตามกฎหมายหมดผมมีทนายความดูแลให้หมด โดยที่พี่ปูไม่ต้องใช้ทนายความเลยผมจะรับผิดชอบให้หมดแม้กระทั่งยูทูบเบอร์หรือใครก็แล้วแต่ถูกคุกคามถูกโจมตี ผมจะช่วยดำเนินคดีให้หมด ผมเป็นเจ้าของสำนักงานทนายความเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องคดีความไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเราจะดูแลให้หมดเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราออกมาต่อสู้เพื่อให้ชนะ ชนะในที่นี้หมายถึงเราไม่ได้สนใจเรื่องถวายว่าจะถวายวันไหน แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในกระบวนการที่มันถูกต้องจะต้องไม่บิดเบี้ยวจะต้องไม่บิดพลิ้วอีกต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรวมคนไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วเราจะย่ำเดินไปที่กระทรวงมหาดไทยไปทวงถามเอกสารจากกระทรวงมหาดไทยว่าคุณดำเนินการถึงไหนแล้วเกี่ยวกับการน้อมเกล้าถวายช้างสำคัญเชือกนี้คุณดำเนินการถึงไหนแล้วเกี่ยวกับการ ขอพระราชทานผู้เชี่ยวชาญโคชลักษณ์ตามกฎหมายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ประกาศในเว็บส่วนพระองค์ว่าจะต้องพระองค์แต่งตั้งเท่านั้นเนี่ยคุณทำถึงไหนแล้ว หากคุณทำแล้วเราขอหนังสือเอกสารยืนยันว่าคุณได้ทำไปถึงจริงการทำหนังสือถึงสำนักงานก็ต้องมีหนังสือตอบรับถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องกดดันบีบคนพวกนี้ให้อยู่ในตามกฎหมาย อะไรก็แล้วแต่ที่พยายามยัดเยียดข้อกล่าวหาให้ผมผมไม่ยอมรับทั้งสิ้นถ้าผมไม่ผิดผมต่อสู้จนถึงที่สุดแล้วการต่อสู้อย่างที่สุดแล้วอย่างที่แจ้งไปใครให้ร้ายใครเบียดบังใครแจ้งข้อมูลในประเทศผมแจ้งความดำเนินคดีกับทุกคน ไม่มีเว้นแม้แต่คนเดียวเพราะใครยังอาจจะใจดีแต่ผมไม่ได้ใจดี นะครับเพราะว่าเราเคยยอมมาหมดแล้วพี่ปูนิวัฒน์ทราบดี ผู้ใหญ่เรียกเราเข้าไปพบในสำนักพระราชวังเนี่ยขอให้เราใจเย็นขอให้เราไม่ต้องดำเนินคดีพี่ปูนิวัฒน์เดชก็ได้ยินกับหูสองหูเลยคนใกล้ชิดพระองค์ท่านด้วย ขอผมว่าอย่าดำเนินคดี ให้เรื่องมันจบโดยดีเขาจะเร่งให้มันจบโดยดี นี่ก็ปีกว่าแล้วครับ
แต่ว่า
ช้างไม่ได้ผิดอะไร
ขออนุญาตน้องท่านบดีผมยังเชื่อในกระบวนการจิตอันบริสุทธิ์
ครับ ครับ ครับ
เราจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งซึ่งผมมั่นใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านทราบหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับและผมก็มั่นใจว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ศิวิไลได้จากคนไทยทั้งผอง
ครับ
เรามีประชาชนอีกประมาณหลายสิบล้านคน
ครับ
ที่มาเยี่ยมที่นี่แล้วครับ
ใช่ครับ
เราเตรียมตัวงานที่เป็นมงคลเถิดเราอย่าเสียเวลาเรื่องไม่เป็นมงคล
ครับ
และผมมั่นใจว่าน้องนำทัพได้ที่ช่วยคงเดิมทุกอย่าง
ครับ ครับ
ขออยู่เบื้องหลังเงียบๆนะครับและขอทำงานถวายชีวิตอยู่แล้วกับพี่อ้น
ครับ ครับ
นะครับท่านก็ถวายชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่สนใจสิ่งใดๆที่ต้องได้รับไม่สนใจเรื่องพวกนั้น
ครับ
สนใจว่าให้ท่านขึ้นเพราะว่าโรงช้างต้นเนี่ยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็สวนสัตว์แห่งใหม่ก็เดินหน้าอยู่
ครับ
เห็นใจพระองค์ท่านท่านมีภารกิจมากมายนะครับแล้วก็เห็นใจพระเทพทรงงานจนพระวรกายสู้ใช้คำภาษาบ้านๆพวกเราคนไทยไม่สงสารท่านหรอครับนะครับเลิก เอ่อแข่งแย่งชิงดีเลิกคิดแต่เรื่องของตัวเองทำเพื่อแผ่นดินกันเถิดครับผมขอร้องเถิดนะครับแผ่นดินเราจะได้สงบเพราะเรามีตัวอย่างให้ดูเห็นแล้วมากมายอย่างที่เป็นข่าวทุกวันนี้แล้วก็ขอขอขอบคุณพระองค์ท่านแทนชาวไทยที่ส่งเครื่องบินไปรับคนไทยที่อยู่อิสราเอลนะครับการแก้ปัญหารวดเร็วดั่งสายฟ้าฟาดและผมเชื่อมั่นว่าเราทั้งผองอยู่อย่างจงรักและตายอย่างภักดีอย่างแน่นอนทั้งประเทศครับก็เดี๋ยวขอให้พี่ผมได้กล่าวอะไรบ้างนะครับ
อ่าได้ได้พูดถึงถึงพี่ปูหน่อย เพื่อเพื่อได้ได้คุยนิดนึงว่า ว่าท่านไม่รับความเป็นธรรมยังไงแบบไหน
คือคือการเป็นราชสกุลนี้นะคะ มันไม่ได้ถอดถอนกันง่ายๆ ถ้าหากจะถอดถอนเราต้องมีเหตุอันควรและต้องมาจากสำนักพระราชวังเท่านั้น
ครับ
จะเป็นนายอำเภอหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็เหมือนกับถ้าเราจะเรียกกันนะสามัญชน คุณไม่มีสิทธิ์จะทำกับเราแบบนั้น
ครับ
แต่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นอะไรเนี่ย แต่ในหมู่พี่น้องของเราที่เคยรู้จักคุณปู คุณปูก็ยังเป็นอิสรางกูลอยู่เหมือนเดิม บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำคุณปูจะเปลี่ยนเป็นอะไร วันนี้พี่ก็เพิ่งทราบครั้งแรก ซึ่งพี่มองว่ามันไม่น่าจะทำได้
ครับ
คนเราแบบ
คุณคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่ชื่อทิพย์อาภาค่ะ อิสรางกูลณอยุธยา
อ่าครับผม
ค่ะเป็นพี่สาวคุณนิวัฒน์มันไม่น่าจะทำได้
ครับ
นะคะ ถ้าจะทำได้อันนี้ต้องดำเนินคดีนะปู อันนี้จะเป็นคือคือปูจะไม่สนใจไม่ได้ไง
ครับ
เพราะถือว่าเรามีเกียรติแล้วก็มีศักดิ์ศรี
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ย การที่คนเราอะจะเกิดมาเป็นอะไร เป็นอยู่ในตระกูลใดเนี่ย มันต้องมีบุญ มีบุญเก่ากันมาก่อน ไม่ใช่ใครก็จะมาเกิดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณทำกับเราอย่างนี้ก็ถือว่าคุณน่ะไม่รู้ว่าอะไรควรแล้วก็ไม่ควร เนาะ
ครับ
พี่น้องยังไม่รู้หรอกว่าปูโดนอะไร เจอหน้ากันก็อ่ะก็นี่อิสลางกูลเหมือนเดิมทำไมอ่ะทำไมเรายังคิดว่าเขาเป็นอิสลางกูลแล้วคุณเป็นใครอ่ะไม่รู้จักเขาซะหน่อยคุณบอกเขาไม่ใช่อ่ะ
อืม
ทำไมถึงไม่ใช่คุณต้องพูดมาให้ชัดเจนที่มองอย่างนั้นเพราะนั้นปูต้องไม่ยอม
อ่า
ครับขอบคุณครับ
ได้ยินชัดนะครับว่าพี่น้องราชนิกูลของอิสรางกูล ณ อยุธยาไม่ยอมนะครับ
ไม่ยอม
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่านี่คือ คือท่านโดน แล้วไม่ใช่มีแค่ท่านนี้นะครับ ผมก็ได้นะครับ ผมก็นัดกับผู้ใหญ่แล้วจะไปหาอาแอดเนาะ พี่ปูก็เป็นหลานอาแอด อาแอดก็ท่านหม่อมหลวงธรรมรักษ์อิสรางกูล ณ อยุธยานะครับอ่าพลเอก
พลเอก พลเอกธรรมรัตน์อดีตรัฐมนตรี
ธรรมรัฐ
อดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับ
กระทรวงกลาโหม
ซึ่งก็เป็นญาติพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้ท่านก็ยังไม่ทราบนะครับท่านก็ยังไม่ทราบด้วยนะครับ
ใช่ครับ พอดีผมเห็นว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องไม่สำคัญสำหรับตัวผมเองนะผมไม่อยากรบกวนผู้ใหญ่ไงแต่ท่านเองเนี่ย
ครับ
เอ่อสายบุรีรัมย์ตรงเลยสายช้างเลย
อือฮึ
ครับผม
ครับ สายช้างเลยคุณลุงแอคทราบได้ดีขอบพระคุณคุณลุงแอคธรรมรัตน์มากนะครับวันนี้ที่น้องมาเยี่ยม
ครับ
ผมให้กำลังใจคุณลุงคุณลุงไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เอ่อคุณลุง คุ้มครองพ่อพาย ผมจะไปหาคุณลุง และผมเชื่อมั่นว่าความดีที่พวกเราทำมาทั้งผองเนี่ยจะปรากฏ
ใช่
เองนะครับ ด้วยกระบวนการทางกฎหมายก็ว่าไปผมก็น้อมรับทางน้องทัพบดี
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้ว่าปทุมธานีคงได้พบผม
ครับ
นะครับผมจะเข้าไปพบท่านก่อน
ครับ
ก่อนจะไปถึงศาลปกครองเพราะว่าผมเพิ่งได้รับเรื่องมา
ครับ
ก็ยังประวิงตัวเองว่าอย่าเลยปูอย่าพ่อต้องขุ่นใจพ่อผมเจ็ดสิบกว่าแล้วอะ ต้องลากท่านไปเนี่ยผมมันเป็นบาปแต่ว่าอย่าเลยแต่ว่าถ้าพี่น้องผมเนี่ย ให้กำลังใจ เอา
ครับ
มา
ก็ ก็อยากจะเรียนนะว่า
ครับ
ตัวผมฝั่งผู้ใหญ่ทางผมเนี่ยไม่ยอมแล้ว ตอนนี้ก็คือฟัดแหลก เพราะว่าผิดเงื่อนไขข้อตกลงว่าจะต้องดำเนินการให้มันแล้วเสร็จ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมต้องเอาที่ผมล่ะเออทำไมเป็นผมคนเดียว
ใช่ใช่ ทำไมเนี่ยครับเพราะว่า
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าก็คือเพราะพี่ปูเป็น เป็นหัวหอก หัวเรี่ยวหัวแรง
อืม
ในการ แล้วพี่ปูเป็นคนที่ทำเรื่องไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรี ให้สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยแจ้งต่อมหาดไทยในการเตรียมน้อมเกล้าถวายช้างสามคันด้วย ซึ่งพี่ปูทำสิ่งถูกต้องอ่ะ
ขออนุญาตตอบแทนชาวประชาชนชาวไทยนะ